บรรยากาศเช้าๆค่ะหน้าห้องพักของเรา ตอนนี้เพิ่งจะเจ็ดโมง อาหารเช้าของเขาเริ่มแปดโมงเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปหาดตะแหวนสักชั่วโมงหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยกลับมากินข้าวเช้านะคะ แล้วก็ จะออกไปตะเวนกันรอบเกาะค่ะทุกคน ที่นี่เขามีมอเตอร์ไซค์ให้นะคะ ห้องละหนึ่งคันนะ รวมอยู่ในค่าห้องเลยค่ะทุกคน อันนี้ดีมากเลย นี่ เราออกมาเดินเล่นหน้าห้องพักเรานะคะทุกคนดูสิคะนี่ เราเจออะไร ปลิงทะเลตัวเป็นๆค่ะ เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย ดูสิคะทุกคน โอ้มีเยอะด้วยนะ มีหลายตัวด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่หกตัวอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน น้ำลงแล้วเขาลง เขาไม่ได้ลงไปกับน้ำด้วยเนาะ เขายังค้างอยู่ที่โขดหินค่ะนี่ค่ะ สงสัยว่าจะขึ้นมาหาของกินแถวๆนี้เนาะ อุ้ยธรรมชาติมากเลยค่ะ อู้มีเยอะด้วยนะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆเป้งๆเลย นี่ดูสิ มีแต่ตัวใหญ่ๆ อุ้ย เราเก็บไปขายกันดีไหมคะเนี่ย มันกินได้ไหมอะ <laughs> ดูสิ นี่มีเยอะเลยฝั่งนี้ก็มีค่ะ นี่ ว้าว นี่ค่ะ นู่นนะคะ อยู่ตามซอกนู่นนะคะ ก็มี โอ้ย เดี๋ยวไปดูตัวนี้ใกล้ๆ รู้สึกว่าจะตัวใหญ่ ว้าว นี่ค่ะทุกคน นี่ ตัวใหญ่ อืม อันนี้บรรยากาศหน้าโรงแรมเราเลยค่ะ เช้าๆบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เราขับมอเตอร์ไซค์ออกมารับลมชมวิวกันตอนเช้าๆนะคะ ทุกคนมอเตอร์ไซค์ไม่เยอะขับง่ายด้วยนะ แล้วก็อากาศดีค่ะ อันนี้นี่สำหรับคนที่นอนตื่นเช้านะคะ ขอแนะนำนะ บรรยากาศดีมาก อากาศก็ดีแล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีด้วยนะ ขับรถง่ายด้วยค่ะ นี่สองข้างทางนี่เป็นภูเขาค่ะทุกคน แล้วฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็เป็นทะเลค่ะทุกคน ลมเย็นดีมาก ดู นี่ถ้าใครชอบวิ่งออกกำลังกายนะคะ ตอนเช้าๆนะ วิ่งขึ้นมาฝั่งนี้ได้เลยค่ะ ไปหาดนวลค่ะ อากาศดีมาก ลมดีด้วย เย็นสบายค่ะ นี่ ถึงแล้ว ขับมาแป๊บเดียวเองค่ะ จากท่าหน้าบ้านนะคะ หาดนวลอยู่ข้างหน้านี่เองค่ะ อ๋อ นี่มีกิจกรรมซิปไลน์ด้วยนะคะทุกคนนี่ อยู่ตรงนี้นี่เอง นี่เรามาดูตอนเช้าๆ คนไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยมีคนกันนะคะ มาดูหาดนวลกัน หาดนวลยามเช้า มีสาวๆเข้ามาถ่ายรูปกันแต่เช้าเลยค่ะทุกคน โห บรรยากาศดีมาก แต่น้ำใสค่ะทุกคน ทรายก็สวยค่ะ ทรายก็ขาวนวลอย่างที่ ชื่อหาดเขาเลยอะเนาะ หาดนวล ฮะ อากาศก็ดี นี่ คนที่มีความสุขนี่คือนี่เลยจ้า โอ้ย อิจฉาจริงๆเลยค่ะคุณ <laughs> ขึ้นจากหาดนวลแล้วค่ะทุกคน ไปต่อกันค่ะ ไปไหนกันดี ดูตามแผนที่เราไปไหนได้ใกล้ๆ หาดเทียน
อ่านยังไงหาดแสม
ไหน หาดแสมหรือแสม
แสมมั้ง
<laughs> สายตายาว <laughs> มันเลยเลย
เดินจากหาดอะไร
โอเค หาดแสมเนาะ
ไปทางไหน
ตอนนี้เราไปต่อกันที่หาดแสมค่ะ ตอนนี้น่าจะเป็นขึ้นเขานะคะเนี่ย แต่ว่าทางสวยค่ะ ขับง่าย อุ้ย อุ้ย น้องหมาเต็มเลย อย่าไล่กันนะจ๊ะทุกคน <laughs> กลัวนะ อย่าไล่กันนะ เออ เขาไม่สนใจเราเลย <laughs> ค่อยยังชั่วหน่อยค่ะ <laughs> โอ้ อันนี้ขึ้นเขา adventure มาก เดี๋ยวเราต้องปิดกล้องก่อนค่ะทุกคน ขับมือเดียวคงจะไม่ได้แน่ นี่จ้ะเราอยู่ตรงทางที่จะขึ้นไปหาดแสมนะคะ ทุกคนนี่ขึ้นมาเนินสูงเลยค่ะ นี่จุดสูงสุดของเนิน ให้ทุกคนดูวิวด้านล่างนะคะ ดูสิคะ วิวดีมาก แต่ต้องขับรถด้วยความระวังนะคะ เนี่ยขึ้นยากด้วย เราไม่ชินทาง ขับรถไม่เก่งนี่ค่อนข้างยากค่ะ นี่ขึ้นไปอีกค่ะ ขึ้นไปต่อข้างบนนู่น นี่ค่ะ มาถึงแล้ว หาดแสม มาถึงด้วยความหฤโหด ด้วยเส้นทางที่ต้องขึ้นเขาสูงชันมาก น่ากลัวค่ะ ถ้าใครไม่ถนัดขึ้นเขานะ ถ้าใครขับมอเตอร์ไซค์ไม่เก่งนะคะ ขอแนะนำเลยนะว่า ให้เพื่อนขับให้ก็ได้ค่ะ <laughs> หรือไม่ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเนาะไปขึ้นรถสองแถวก็ได้ค่ะ ทางมันขึ้นยากมาก แล้วก็น่ากลัว อืม ตอนลงเนี่ยต้องใช้วิธี ดับเครื่องค่ะทุกคน แล้วก็ค่อยๆปล่อยเขาไหล แล้วเราก็กำเบรกลงมาตลอด ดูสิคะ โอ้ยมาถึงแล้วก็สวยค่ะ นี่เดี๋ยวลงไปดูกันค่ะทุกคน อืม นี่เรามาถึงเช้าๆไม่มีคนเลยค่ะ <laughs> หรือเข้าไปหมดแล้วเนี่ย จอดตรงนี้แหละเนาะ ดูสิคะ สวยงามขนาดไหน น้ำทะเลสวยมาก ดูสิคะทุกคน โอ้ ตรงนี้สะดวกสบายค่ะ มีเตียงผ้าใบด้วย เตียงผ้าใบให้เช่า ข้างบนมีจุดชมวิวด้วยค่ะ โน่นค่ะ มีอาคารที่อยู่บนภูเขาอ่ะ ขึ้นไปถ่ายรูปได้ด้วย
หาดต่อมาพาทุกคนมาหาดเทียนค่ะ อยู่ใกล้ๆกับหาดแสมนะคะ อยู่เลยมานิดนึงประมาณหนึ่งร้อยเมตรค่ะ มาง่ายค่ะ หาดแทบจะติดกันเลย เป็นหาดเล็กๆค่ะ กะด้วยสายตาก็น่าจะประมาณไม่เกินสามร้อยเมตรนะคะทุกคน สวยงามเหมือนกันค่ะ ทรายขาวนวลละเอียดค่ะ แล้วน้ำก็ใส
ถ้าใครมีเด็กๆมาด้วยนี่ต้องค่อนข้างระวังมากเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าทางเดินมันค่อนข้างสูงค่ะ แล้วไม่มีที่กั้นด้วยนะ เป็นโล้นๆ
ต่อไปเดี๋ยวเราไปหาดตะแหวนกันค่ะ หาดตะแหวนนี่ทางไปก็ adventure เหมือนกันค่ะ ขึ้นเขาลงเขาเหมือนกันหวาดเสียวเหมือนกันค่ะ ถ้าพลาดไปนิดนึงก็คือเหวเลยนะคะทุกคน
ตรงนี้หาดตะแหวนค่ะ
ขับรถต้องระวังหน่อยนะ
ฝั่งนี้เป็นท่าเรือ ท่าเรือหาดตะแหวน น้ำใสทรายสวยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ดูสิคะ น้ำใสมากเลยค่ะ อ๋อ ตรงนี้ไงที่เขาเล่นน้ำกันค่ะ นี่ น้ำใสมากเลยค่ะทุกคน โอ้ ดูสิคะ น้ำใสสุดๆไปเลย ทรายก็สวยขาวนวล นี่ค่ะ มีกลุ่มนักท่องเที่ยวมาแล้วนะเนี่ย เรือสปีดโบ๊ทค่ะ เข้ามาตรงถึงชายหาดเลยค่ะ อยากให้มีคนมาเยอะๆค่ะทุกคน คึกคักดี ฝั่งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกรุ๊ปทัวร์นะคะ น่าจะพักที่นี่เนาะ ดูแล้วกรุ๊ปใหญ่ด้วย เออ คึกคักดีน่าสนุกค่ะ ตรงนี้ไปถึงไหนเนี่ย เลยหาดตะแหวนมาฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะทุกคนว่ามันไปถึงไหนกัน โอ้ ฝั่งนี้สปีดโบ๊ทเยอะมากเลยค่ะ โอ้ย ชอบน้ำที่นี่มากเลยค่ะทุกคน น้ำใสสวย อืม น้ำสวย โอ้ ตรงนี้เหมาะที่จะตกปลานะคะเนี่ย อืม เอ๊ะ ตรงนี้หาดอะไรเนาะ เรามาถึงหาดตะแหวนแล้วเราก็ขับเลยทะลุมาเนาะ มาถึงนี้แล้วหาดอะไรเนาะ เป็นหาดเล็กๆค่ะ น่ารักเงียบสงบ อันนี้หาดอะไรอะคะเนี่ย หาดหาดทองหลางเหรอคะ อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ทางนี้เข้าเราไปที่ไหนได้อีกไหมคะ ได้แค่นี้ อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันให้สุดทางนะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาเนาะ ฝั่งนี้เงียบสงบค่ะ ถ้าใครชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ เราขึ้นมาจุดชมวิวค่ะทุกคน จุดนี้สวยมาก ถ้าใครชอบถ่ายรูปนะ ขึ้นมาได้เลยค่ะทุกคนเนี่ย จุดชมวิวของเขานะคะ นี่ มีแต่เด็กๆวัยรุ่นเข้ามาถ่ายรูปกันดูสิคะ นี่ด้านล่างนี่เป็นหาดตะแหวนนะคะทุกคน สวย นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ จุดชมวิวด้านบนก็จะเห็นประมาณนี้นะคะทุกคน โอ้ยสวยมากเลยค่ะ มองจากข้างบน เนี่ยค่ะ ทางเลียบหาดฝั่งเนี้ย เนี่ยค่ะ ฝั่งด้านขวามือเนี่ย ทางเลียบภูเขาไปฝั่งเนี้ยค่ะ ที่อ้อมไปหาดทองหลางนะคะทุกคน อันนั้นก็สวยเหมือนกันค่ะ ขับรถไปง่ายค่ะ คนนิยมมาถ่ายรูปกันเนาะ ตรงจุดนี้ สวยไหมคะทุกคน สวยเนาะ ดูสิคะ นี่ เป็นวิวพาโนรามา จุดชมวิวค่ะ